ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อได้เห็นองค์สนมเหลียนหันกลับมามองเฉินเซี่ยงก็ยิ้มทะเล้นพลางกล่าวตะโกนองค์สนมเหลียนท่านยังไม่ตายจริงๆรู้ไหมว่าข้าเป็นห่วงแทบแย่หากว่าสตรีผู้เลอโฉมตกตายจิตใจข้าคงเจ็บปวดรวดร้าว องค์สนมเหลียนแค่นเสียงเดือดขึ้นเจ้าบ้ายังมีหน้ามาทำทะลึ่งเช่นนี้อยู่อีกข้าจะตายจริงๆก็เพราะคำพูดของเจ้าแล้วอย่าส่งเสียงดังสถานที่แห่งนี้ ยามนี้ชายผู้ไล่ตามได้กระชั้นเข้ามาทว่าเฉินเซี่ยงได้เปิดทางผ่านมิติไปยังข้างกายขององค์สนมเหลียนก่อนจะคว้าเอวบางของนางคล้องไว้ในอ้อมแขนจากนั้นก็เปิดทางผ่านมิติออกไปยังสถานที่อันไกลห่างจากตรงนั้น ในปัจจุบันเฉินเซี่ยงบ่มเพาะแก่นเทพพลังมิติถึง15ดวงแน่นอนว่าการเปิดทางผ่านในระยะทางสั้นๆย่อมไม่ถึงเป็นเรื่องยากลำบากอันใด องค์สนมเหลียนตกตะลึงถึงกับอุทานขึ้นทันใดนางไม่อาจนึกฝันมาก่อนว่าเฉินเซี่ยงในตอนนี้จะแข็งแกร่งขึ้นมากทั้งยังใช้งานพลังมิติได้อย่างง่ายดายในยามนี้เอวของนางถูกกอดระดาเอาไว้แน่นขนาดพร้อมกับรู้สึกได้ว่าเฉินเซี่ยงไม่คิดจะคลายให้หลวมลงเลยเสียด้วยซ้ำยิ่งกว่านั้นนางค้นพบว่ามือของเฉินเซี่ยงกำลังเลื้อยล้อราวกับว่ากำลังจะเล่นซุกซนกับร่างของนาง เจ้าอันธพาลน้อย องค์สนมเหลียนแค่นเสียงดุปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ เฉินเซี่ยงไม่สนเขาโน้มตัวเข้าประชิดก่อนจะจูบนางอย่างดูดดื่มพร้อมกับคลอเคลียหน้างาม องค์สนมเหลียนแค่นเสียงอีกครั้งมันมาแล้ว ฉับพลันเฉินเซี่ยงนำพาองค์สนมเหลียนทะลุผ่านมิติอีกครั้งพร้อมปรากฏตัวบนต้นไม้สูง จากนั้นก็ปิดบังกลิ่นอายขณะนี้องค์สนมเหลียมล้มตัวนอนอยู่ภายใต้อ้อมแขนของเขาใบหน้าอันคมสันพลันปรากฏรอยยิ้มชั่วร้าย องค์สนมเหลียนพยายามดิ้นรนขัดขืนทว่านางไม่กล้าทำสิ่งใดรุนแรงให้เกิดเป็นเสียงดังด้วยความกังวลถึงชายที่กำลังตามล่านางอยู่ซึ่งแท้จริงมันคืออสูรร้ายที่ผันกายในร่างมนุษย์ เจ้าอันธพาลน้อยชั่วช้า เจ้าคิดจะล่วงเกินข้าจริงๆองค์สนมเหลียนแค่นสินแข่งพร้อมกับใช้ฝ่ามืองามกุมปิดป้องตำแหน่งที่ถูกเฉินเซี่ยงจูบเมื่อครู่ก่อน อย่า บอกนะว่าเจ้าทำมิดีมิร้ายจินเอ๋อไปแล้ว องค์สนมเหลียนกล่าวถามพร้อมจ้องมองใบหน้าของเฉินเซี่ยงที่แช่ไว้ด้วยรอยยิ้มชั่วร้าย ท่านยกจินเอ๋อให้ข้าแล้วไม่ใช่หรือ นางเป็นภรรยาข้าข้าจะทำสิ่งใดกับนางก็คงไม่เป็นปัญหาอันใดเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นพร้อมกับลูบสัมผัสใบหน้างาม ล้อเล่นน่าอย่ามองข้าเป็นคนเลวทรามลูกสาวท่านยังคงอยู่ดีแถมนางก็มีความสุขมากบอกตามตรงด้วยความใส่ซื่อของนางนั้นไม่อาจทำให้ข้าสนใจนางแต่กับพี่สาวผู้งดงามอย่างท่าน มันทำให้ข้าต้องการคิดครอบครองอย่างแท้จริงเฉินเซี่ยงยิ้มซุกซนจากนั้นก็คว้ามือเล็กๆของนางด้วยความอ่อนโยน ส่วนองค์สนมเหลียนก็เผยอริมฝีปากเล็กน้อยไร้ซึ่งการขัดขืนอันใด เมื่อสูญเสียการสัมผัสถึงกลิ่นอายของเฉินเซี่ยงและองค์สนมเหลียนชายผู้ตามล่าก็คำรามขึ้นเสียงดังด้วยอารมณ์หงุดหงิดแล้วจึงวิ่งออกห่างไปยังอีกทิศทางหนึ่ง มันเป็นใครกัน เฉินเซี่ยงกล่าวถามพลางคลอเคลียซอกคอขององค์สนมเหลียนส่วนนางก็ทุบหน้าอกของเขาครั้งหนึ่งแต่ไม่ได้ดุด่าอย่างไร มันเป็นอสูรร้ายที่แข็งแกร่งมากมันมีกว่า80แก่นเทพ เมื่อยู่หลันรู้ว่าเจ้ามา นางก็สั่งให้ข้าออกมาดักรอเจ้าแต่กลายเป็นว่าข้าพบมันเข้าเสียก่อนองค์สนมเหลียนกล่าวยามนี้เฉินเซี่ยงปล่อยนางจากอ้อมอกแล้วแต่กลายเป็นว่านางรู้สึกดีไม่น้อยในครั้งที่ถูกเขากอดกระทั่งนางยังรู้สึกต้องการอ้อมกอดของเขาอีกครั้ง ยังดีที่ข้าไม่เข้าต่อสู้กับมัน เพราะข้าคงโค่นล้มมันไม่ได้แน่ เฉินเซี่ยงกล่าวเดิมทีเขามีความคิดจะเข้าไปจัดการมันเสียด้วยซ้ำที่จริงข้าก็ไม่กลัวมันนักมีระดับพลังเพียง 70-80 แก่นเทพหากว่าอยู่ตัวเดียวข้าคงไม่ต้องหนีทว่าหากพบเจอเป็นฝูงข้าคงไม่รอดองค์สนมเหลียนกล่าวพลางหัวเราะไม่นึกเลยว่าอันธพาลน้อยอย่างเจ้าจะมีลูกเล่นแพรวๆสามารถใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมอย่างเช่นพลังมิติที่แข็งแกร่ง แต่พี่สาวสนมเหลียนก็แข็งแกร่งข้ารู้ว่าแท้จริงแล้วท่านไม่ได้หวาดกลัวพวกเทพอสูร80แก่นเทพเหล่านี้ เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับลูบสัมผัสผิวหน้าอันเรียบเนียนของนาง แน่นอนว่าพี่สาวอย่างข้าแข็งแกร่ง ส่วนตัวเจ้าหากว่ายังกล้าคิดรังแกข้าอีกข้าจะไม่ยอมอ่อนข้อให้อีกต่อไปองค์สนมเหลียนคิดว่านางค่อนข้างตัวเองเป็นฝ่ายเสียหายจึงยื่นมือไปหยิกหน้าของเขาครั้งหนึ่ง ไปกันเถอะองค์หญิงยู่หลันอยู่ที่ไหน เฉินเซี่ยงยิ้มพร้อมกับเงื้อมือไปคล้อมเอวบางขององค์สนมเหลียน องค์สนมเหลียนบอกเส้นทางไปยังเฉินเซี่ยงโดยกะเกณฑ์คร่าวๆเฉินเซี่ยงก็เปิดทางผ่านมิติมาปรากฏตัวยังต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ในดงทึบแห่งนี้เต็มไปด้วยต้นไม้โบราณขนาดใหญ่ด้วยความสูงของมันก็อาจเรียกได้ว่าเป็นเสาสวรรค์หากว่าทำให้พื้นที่ในลำต้นว่างเปล่าก็สามารถปลูกสิ่งก่อสร้างหรือที่พักอาศัยได้ อยู่ด้านในลำต้นนี้ องค์สนมเหลียนคว้ามือของเฉินเซี่ยงแล้วจึงเปิดข่ายพลังที่ประทับอยู่บนผิวของต้นไม้ขนาดใหญ่ฉับพลันก็ปรากฏตราสัญลักษณ์ หลังจากองค์สนมเหลียนจูงมือเฉินเซี่ยงเดินเข้ามาด้านในลำต้นไม้ขนาดใหญ่เขาก็ค้นพบว่าด้านในเป็นดั่งห้องโถงกว้างซึ่งเซียวยู่หลันกำลังนั่งอยู่ตรงกลางทันทีที่เห็นเฉินเซี่ยงและองค์สนมเหลียนนางก็ลุกขึ้นพร้อมกล่าวว่าด้วยความประหลาดใจทำไมถึงมาได้รวดเร็วเช่นนี้ เฉินเซี่ยงพบว่าในโถงแห่งนี้มีเพียงเซียวยู่หลันและเซียวหงเหว่เมื่อนับรวมองค์สนมเหลียนพวกนางก็มีกันแค่3คนเท่านั้น โดยไม่คาดคิดว่าเซียวยู่หลันผู้ปกครองขุมกำลังใหญ่ยามนี้จะเหลือกันแค่3คน องค์หญิงยู่หลัน เฉินเซี่ยงทักทายด้วยความเคารพ ตอนนี้ข้าไม่ได้เป็นองค์หญิงอีกแล้วแม้แต่อาณาจักรศักดิ์เสินติ่งก็ไม่หลงเหลือเซียวยู่หลันกล่าว นางมีใบหน้าที่ดูซีดเซียวการแต่งกายดูเป็นคนสามัญต่างไปจากเดิมแม้ว่านางจะไม่มีราศีแห่งราชวงศ์เหมือนก่อนแต่ท่วงท่ายังคงสง่างามในแบบฉบับของสตรีผู้สูงศักดิ์ เตาเทพหกวิถีได้รับการซ่อมแซมเรียบร้อยแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าเทวะจักรพรรดิเสินติ่งซ่อนงำสิ่งใดเอาไว้ภายในเตาใบนี้ เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมส่งมอบเตาเทพขนาดย่อส่วนให้เซียวอยู่หลัน เซียวยู่หลันยื่นมือไปรับเตาเทพหกวิถียามนี้นางมีอาการตื่นเต้นจนมืองามคู่นั้นสั่นไหวเล็กน้อย นางกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า ราชบิดาทิ้งสิ่งล้ำค่านี้ไว้ให้ข้าด้วยสาเหตุอันใด หากพูดกันในเรื่องความแข็งแกร่งและความสามารถของข้าแน่นอนว่าข้าไม่คู่ควรกับบัลลังก์จักรพรรดิ ก่อนหน้านี้นางไม่รู้ความเป็นมาของเตาเทพใบนี้เสียด้วยซ้ำเป็นการบอกเล่าของเฉินเซี่ยงจึงทำให้นางได้รับรู้ความแข็งแกร่งของเตาเทพใบนี้ ท่านลองหยดเลือดลงเพื่อตรวจสอบก่อน เฉินเซี่ยงกล่าวมันเป็นอุปกรณ์เทพอันก่อกำเนิดขึ้นจากเตาบางทีการหยดเลือดอาจไม่ส่งผลอันสมบูรณ์ เซียวยู่หลันพยักหน้าจากนั้นก็หยดเลือดลงสู่เตาเทพหกวิถีทันทีนั้นมันก็เปล่งแสงเรืองรองสีฟ้าครามแสงที่เตาใบนั้นปลดปล่อยได้ฉายส่องลงกลางหน้าผากของเซียวยู่หลันครู่ต่อมาลำแสงก็แทรกซึมลงไปราวกับว่ามันกำลังถ่ายทอดบางสิ่งอย่าง จากนั้นไม่นานลำแสงนั้นก็เลือนหายไป องค์หญิงมันเป็นผสานเชื่อมจิตกันหรือไม่ เซียวหงเว่ยกล่าวถามขึ้นอย่างเร่งด่วนอันเนื่องมาจากเตาเทพหกวิถีนี้เป็นความหวังสุดท้ายของฝ่ายนาง มันได้ผสานแล้วแต่มันไม่ใช่การผสานกันอย่างสมบูรณ์แม้ว่าข้าสามารถใช้งานเตาเทพหกวิถีใบนี้ได้แต่ข้าไม่สามารถปลดปล่อยพลังสูงสุดออกมาได้หมายความว่าเตาเทพหกวิถียังไม่ยอมรับในตัวข้าอย่างแท้จริงแต่ก็มีความรู้สึกคล้ายกับว่าเตาใบนี้กำลังบอกว่าจะให้ข้าหยิบยืมพลังเซียวยู่หลันกล่าวมันเป็นไปตามที่ข้าเคยพูดข้าคงไม่เหมาะสมกับตำแหน่งเทวจักรพรรดิ เฉินเซี่ยงถามขึ้นว่ามีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเทวจักรพรรดิเก้าสวรรค์บ้างไหม เซียวยู่หลันพยักหน้ามีเรื่องดาบเทพเก้าชั้นฟ้าที่เสียหายของเทวจักรพรรดิเก้าสวรรค์นั้นไม่ใช่ราชบิดาที่แพร่งพรายแต่เป็นองค์ชายใหญ่ของอาณาจักรศักดิ์เสินติ่งเซียวหยวนปิ่ง ครั้งนั้นราชบิดาพาตัวเขาไปด้วยกันแต่เรื่องนี้ราชบิดาไม่ได้บอกให้เทวจักรพรรดิเก้าสวรรค์รับรู้ ภายหลังราชบิดาข้าก็ทุกข์ใจและเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดไม่น้อยแต่ด้วยความรักที่เขามีให้เซียวหยวนปิ่งจึงไม่มีการลงโทษใดๆเซียวหยวนปิ่งที่เปิดเผยเรื่องนี้ก็เป็นเพราะความริษยาในจิตใจที่มีต่อจิวชางไห่ย้อนไปในครั้งอดีตจิวชางไห่ได้เอาชนะเขาซึ่งมันก่อเกิดเป็นความเกลียดชังในที่สุด แท้จริงแล้วมันช่างซับซ้อน เฉินเซี่ยงย่นคิ้วฉงนพร้อมกล่าวไม่เห็นพี่ชายชางไห่เคยเล่าให้ฟังมาก่อนหากว่าเขาได้รับรู้เขาจะต้องตำหนิตนเองเป็นแน่แท้ ข้าหวังว่าเขาจะได้รับรู้ เซียวหยวนปิ่งมีความเกลียดชังต่ออาณาจักรศักดิ์มาอย่างยาวนานทว่ามันไม่ได้เป็น ศัตรูของจิวชางไห่แค่คนเดียวเซียวหยูหลันกล่าวตอนนี้เซียวหยวนปิ่งยังถือเป็นศัตรูของข้าด้วยเช่นกัน เซียวหงเว่ยกล่าวแทรกด้วยเสียงขุ่นแค้นเป็นไอ้สารเลวนี่ที่เปิดฉากโจมตีฝ่ายเราอย่างหนักหน่วงตอนนี้มันได้เข้าร่วมเป็นสี่ราชันวันและสี่เทวปรมาจารย์แดนศักดิ์สิทธิ์ เซียวผิงและเซียงหงเต้าก็ถูกมันโจมตีจนเซียงหงเต้าบาดเจ็บเฉินเซี่ยงกล่าวข้ามาถึงที่นี่ได้ ก็เพราะเซียงหงเต้าบอกกล่าวกับข้า ไม่แปลก เพราะพวกมันกังวลว่าเซียงหงเต้าอาจมีแผนการอื่นด้วยสาเหตุนี้มันจึงคิดตัดไฟแต่ต้นลมโดยหมายกำจัดเซียงหงเต้าทิ้ง ทว่าเซียงหงเต้าก็คือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาเทวปรมาจารย์แดนศักดิ์สิทธิ์แม้จะถูก8คนนั้นปิดล้อมแต่เขาก็สามารถพาเซียวผิงหนีรอดมาได้อย่างเหลือเชื่อเซียวยู่หลันเก็บเตาเทพ6วิถีเข้าตัวแล้วจึงถามขึ้นว่าเมืองจักรพรรดิเสินติ่งพบกับความสูญเสียร้ายแรงงั้นหรือ ไม่มีเมืองจักรพรรดิเสินติ่งและพระราชวังหลวงอีกต่อไป เฉินเซี่ยงบังคับรอยยิ้มในยามนี้ตัวตนเหล่านั้นหาได้สนใจบัลลังก์จักรพรรดิพวกมันกังวลแค่เรื่องเดียวก็คือขุมสมบัติแห่งอาณาจักรพวกมันวางแผนแบ่งสมบัติพลังจากนั้นพวกมันจะพากันไปที่อาณาจักรเทพกฎเกณฑ์ดารา การไม่มีอยู่ของอาณาจักรศักดิ์เสินติ่งก็อาจเป็นเรื่องดี อย่างไรแล้วอาณาจักรแห่งนี้ไม่ได้มีความสำคัญอันใดหากมันจะพินาศลงก็ให้รู้แล้วรู้รอดไป เมื่อถูกปิดล้อมจากศัตรูจนตกยากเซียวอยู่หลันก็นึกตำหนิอาณาจักรศักดิ์เสินติ่งมันเป็นเวลานานหลายปีที่นางต้องทนอยู่กับสภาพแวดล้อมอันสุดแสนจะกดดันหากว่านางไม่สามารถสงบจิตใจตนเอาไว้นางคงจะกลายเป็นปีศาจผู้กระหายการฆ่าฟันล่าสังหารและปลิดชีพผู้คนโดยที่ใครไม่ทันได้กระพริบตา ข้าไม่สนเรื่องขุมสมบัติแห่งอาณาจักรแต่ข้าไม่อาจปล่อยให้มันตกไปอยู่ในมือของพวกบัดซบเหล่านั้น เซียวยู่หลันกล่าวต่อให้ต้องตายข้าก็จะไม่ยอมให้พวกมันประสบความสำเร็จได้ ถูกต้องที่สุดพี่สาวยู่หลัน ทำอย่างไรถึงจะได้รับขุมสมบัตินั้นมา แล้วมันคือสิ่งใด มันมีกฎเกณฑ์หรือเงื่อนไขอย่างไรบ้างหรือไม่ เฉินเซี่ยงค่อนข้างงงงัน ขุมสมบัติแห่งอาณาจักรศักดิ์แห่งนี้คือสิ่งใดข้าเองไม่อาจรู้ได้เช่นกันแต่พวกเทวปรมาจารย์แดนศักดิ์สิทธิ์น่าจะรู้ดีมิฉะนั้นพวกมันจะไม่มุ่งหวังเช่นนี้ เซียวยู่หลันกล่าวความลับของขุมสมบัติแห่งอาณาจักรศักดิ์สมควรซ่อนอยู่ในพระราชวังมันคือบัลลังก์มังกรที่ราชบิดาใช้นั่งอยู่บ่อยๆเก้าอี้บัลลังก์มังกรนั้นหายไปได้ไม่นานสมควรเป็นช่วงเริ่มสงครามขึ้นและบัลลังก์มังกรจะต้องตกไปอยู่ในมือของพวกมันมิฉะนั้นพวกมันก็คงไม่กล้าทำลายพระราชวังหลวง เฉินเซี่ยงกล่าวแล้วตอนนี้ยังพอมีหวังอยู่หรือไม่ องค์สนมเหลียนยิ้มขึ้นถามเจ้าต้องการมันหรือไง แน่นอนข้าคิดว่ามันย่อมต้องมีสิ่งที่ดีอยู่ในนั้นเมื่อข้าได้รับก็อาจทำให้มีพลังสู้กับพวกมันได้ ระหว่างที่กล่าวเฉินเซี่ยงก็ฉุกคิดถึงฮังเจียนเทียนและฮังหยานเทียนบางทีพวกเขาอาจเสี่ยงทายถึงขุมสมบัติได้ เมื่อครุ่นคิดถึงฮังเจียนเทียนมันก็คาบเกี่ยวไปถึงเรื่องทักษะทำนายชะตาสวรรค์เฉินเซี่ยงก็เหลือบมองไปยังองค์สนมเหลียนผู้ทรงเสน่ห์เนื่องจากองค์สนมเหลียนนางนี้แท้จริงก็คือเชื้อสายตระกูลเทพพรตะอันเป็นวิญญาณเทพสถิตร่างที่สำคัญนางเป็นผู้ทำนายชะตาสวรรค์ซึ่งนางเคยเสี่ยงทายถึงกลุ่มของเซียนเซียนจนโยงใยมาสู่การซ่อมแซมเตาเทพ6วิธีจนสำเร็จ กล่าวอีกในหนึ่งก็หมายความได้ว่าองค์สนมเหลียนมีการทำนายที่ค่อนข้างแม่นยำ องค์สนมเหลียนขุมสมบัติซ่อนอยู่ที่ใดท่านน่าจะพอหาคำตอบได้ไม่ใช่หรือ ยามนี้พี่สาวยู่หลันได้รับเตาเทพวิถีที่สมบูรณ์ก็สามารถยืนยันได้ถึงความแข็งแกร่งของท่านได้แล้วการต่อสู้กับฝ่ายศัตรูย่อมไม่เป็นปัญหาเฉินเซี่ยงกล่าวบางทีพวกเราอาจมีดวงได้ครอบครองขุมสมบัติหากว่าพวกท่านไม่ต้องการแบ่งมันให้ข้าข้าก็จะไม่คิดขัดข้องหมองใจแต่ขอให้ข้าได้รู้ทีเถอะว่ามันเป็นสิ่งใด เซียวยู่หลันเหลือบสบตากับองค์สนมเหลียนพร้อมกับนึกตรองถึงความเป็นไปได้ในหลายด้าน นางพิจารณาว่าสมควรให้องค์สนมเหลียนเสี่ยงทายหรือไม่และหากว่าทำนายจะค้นพบตำแหน่งของสมบัติจริงหรือไม่และเมื่อนางได้รับขุมสมบัติ นางจะแบ่งให้กับเฉินเซี่ยงหรือไม่แต่สุดท้ายแล้วเฉินเซี่ยงก็ช่วยนางมามากมาย ก็สมควรมอบผลประโยชน์ให้กับเฉินเซี่ยงบ้าง ข้าจะทำตามที่ยู่หลันสั่งเท่านั้น องค์สนมเหลียนกล่าวพลางแลบลิ้นไปยังเฉินเซี่ยงก่อนจะเดินไปยืนด้านหลังของเซียวยู่หลันจากนั้นนางก็ใส่ยะยิ้มเยาะ ยามนี้ข้าไม่รู้ว่าขุมสมบัติเกี่ยวข้องกับสิ่งใดแต่มันจะเป็นสิ่งที่ล้ำเลิศอย่างแน่นอนมิฉะนั้นเทวปรมาจารย์แดนศักดิ์สิทธิ์จะไม่กระทำการอุกอาจเยี่ยงนี้ เซียวยู่หลันกล่าวตอนนี้ข้าไม่มีความรู้สึกอันใดต่ออาณาจักรศักดิ์แห่งนี้อีกท่านราชบิดาของข้าก็คงคิดเช่นเดียวกันมิฉะนั้นเขาจะไม่จงใจให้พวกเราต่อสู้กันเองเพราะการทำสงครามภายในนั้นถือเป็นหนทางล่มสลายแห่งอาณาจักร เย่เอ๋อออกจากแหวนมิติมีข่าวคราวของอาณาจักรศักดิ์อื่นบ้างหรือไม่ หากว่าอาณาจักรศักดิ์อื่นเกิดสงครามรุนแรงเช่นเดียวกันมันจะเป็นโอกาสที่ดีของพวกเรา เจ้าแมวน้อยเจ้ากำลังหมายความว่าอย่างไร เมื่อเห็นว่าเย่เอ๋อมีขนาดใหญ่กว่าฝ่ามือเพียงเล็กน้อยองค์สนมเหลียนก็อดไม่ได้ที่จะกล่าวถามพร้อมกับคว้าตัวเย่เอ๋อมากอดรัด พี่สาวยู่หลานหากว่าท่านไม่มีความรู้สึกอันใดต่ออาณาจักรศักดิ์เสินติ่งแล้วท่านสนใจจะเข้าร่วมกับขุมกำลัง หรือเป็นแนวร่วมกับขุมกำลังหรือไม่ มันจะทำให้ท่านได้รับประโยชน์การช่วยเหลืออีกทั้งสถานที่เหล่านั้นล้วนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวไร้ซึ่งความขัดแย้งภายใน ตอนนี้จินเอ๋อก็มีความเป็นอยู่ที่ดีมากเฉินเซี่ยงกล่าว เข้าร่วมกับจิ๋วชางไห่งั้นหรือ เซียวยู่หลันกล่าวถาม ไม่ใช่สถานที่นั้นเป็นขุมกำลังของหญิงสาวที่เรียกกันว่าหมู่บ้านร้อยบุปผาทั้งหมดล้วนเป็นหญิงสาวเฉินเซี่ยงกล่าวตอนนี้พวกนางกำลังกังวลว่าแดนสวรรค์ที่กำลังจะผสานกับแดนมหาเทพซึ่งจะชักนำมาสู่การต่อสู้กับอาณาจักรศักดิ์และขุมกำลังจากดินแดนอื่นเนื่องจากแดนสวรรค์มีพื้นที่กว้างใหญ่ถึงเวลานั้นใครๆก็ล้วนต้องการครอบครองดินแดนแห่งนั้น เซียวยู่หลันครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งในตอนนี้ข้ายังไม่แน่ใจว่าต้องการเข้าร่วมหรือไม่ข้าต้องการพบกับผู้นำหมู่บ้านร้อยบุปผาเสียก่อน อย่างไรก็ตามข้าตัดสินใจแล้วว่าพวกเราจะแย่งชิงขุมสมบัติแห่งอาณาจักรศักดิ์ยามนี้ข้าจะมีพลัง93แก่นเทพส่วนการทะลวงพลังก็ยังเป็นเรื่องยาก ดังนั้นข้าจึงหวังว่าขุมสมบัติแห่งอาณาจักรจะช่วยส่งเสริมข้าได้ เซียวหงเฉวกล่าวขึ้นข้าได้สืบค้นมาแล้วฝ่ายอาณาจักรศักดิ์อื่นล้วนมีสงครามที่รุนแรงไม่ต่างกันถ้าเกิดพวกเราเข้าร่วมขุมกำลังและพัฒนาให้แข็งแกร่งมันจะเป็นโอกาสดีสำหรับพวกเราในอนาคตยิ่งพวกเรามีทรัพยากรติดตัวไปมากมายก็จะยิ่งเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับขุมกำลังที่พวกเราจะเข้าร่วม เซียวยู่หลันพยักหน้าเรื่องนี้เอาไว้คุยกันอีกครั้งเมื่อข้าไปถึงหมู่บ้านร้อยบุปผา องค์สนมเหลียนท่านลองเสียงทายดูว่าขุมสมบัติแห่งอาณาจักรศักดิ์เสินติ่งอยู่ที่ใด องค์สนมเหลียนนำแผ่นข่ายพลังออกมามันเป็นห่วงกลมหลายสิบอันระหว่างนั้นนางก็หมุนมันพร้อมกับเขียนตัวอักขระลงไปด้วยเลือดซึ่งไม่สามารถสังเกตได้ว่านางเขียนสิ่งใดลงไป แต่เพียงไม่นานนักมันก็ปรากฏรูปจิตวิญญาณจำนวนมากเรืองแสงสีแดงบนข่ายพลัง มันคือทักษะทำนายชะตาสวรรค์ เฉินเซี่ยงถามซอกแซก ใช่แต่มันแตกต่างกับคู่แฝดอาวุโสพวกเขามีการพัฒนาโครงสร้างและลำดับขั้นตอนเป็นลักษณะเฉพาะตัว ส่วนที่เห็นอยู่มันก็เป็นลักษณะเฉพาะของข้าทว่าทักษะที่บ่มเพาะฝึกฝนนั้นเหมือนกันองค์สนมเหลียนกล่าวด้วยท่าทีสุขุมจากนั้นนางก็ขยับปากท่องบทสวดคาถาฉับพลันห่วงกลมก็เริ่มหมุนวนส่วนอักขระที่เขียนด้วยเลือดก็เริ่มรวมตัวกัน ผ่านไปครึ่งชั่วยามองค์สนมเหลียนก็แค่นเสียงขึ้นครั้งหนึ่งทันใดนั้นเองตรงจุดศูนย์กลางก็ฉายภาพของลูกไฟขนาดมหึมามันกำลังโชนสว่างวาบ แท้จริงแล้วมันอยู่ที่นี่งั้นหรือ องค์สนมเหลียนอุทานขึ้นด้วยความตกตะลึง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ